สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ tarulamok นะครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่น Bloodborne กันต่อนะ ก็ ฟาร์มไปได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ ก็ตีบวกดาบตีบวกปืน จนโหดในระดับหนึ่งนะ เลเวลก็ 40 แหละนะ ฟาร์มเพลิน ไม่รู้จะมีเพื่อนอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองไป ป่า กันดู แต่เดี๋ยวก่อนจะไปป่าไปช่วยเพื่อนก่อนนะ ก็ไปป่า ไปช่วยเพื่อนก่อน ไปช่วยเพื่อน ให้ มาอยู่ในโบสถ์เพิ่มอีกนะ เป็นเพื่อนกับ ไอ้แก่นี่หน่อย แก่นี่อยู่คนเดียวเลย ไม่มีเพื่อนเลย ก็เป็นเหมือนกับเก็บตกเฉยๆนะ อาจจะไม่มีสู้บอสหรืออะไรนะครับ ดูก่อน ว่า น่าจะไม่มีสู้บอส เราไปหา โอ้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  โอ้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  ดาบเราบวก6แล้วนะโหจริงๆดู ได้ดูได้ นี่ บวก6แล้ว แรงมากๆ จะปล่อยเวทจะปล่อยเวท ไปช่วยผู้หญิงก่อน น่า จะหลังนี้ มีใครมาไหม
Oh my, what a queer scent.
โอ้ กลิ่นหอมจังเลย
Over the stench of blood and beasts any day.
ฉันชอบกลิ่นเลือดของเธอนะ เมื่อ ไหร่ก็ได้
What is it?
มีอะไรเหรอ
I'm off during hunts, and besides,
ฉันหยุดในช่วง ที่มีการล่านะ
no place for
อย่างไรก็ตามอ่ะ ที่เนี่ยไม่ใช่ที่สำหรับผู้หญิงนะ
Wouldn't want to <laughs>
ฉันไม่อยากพาเธอมาเสียคนด้วยหรอก อย่าพึ่งดิ
Oh, thank goodness. You're a hunter,
อ๋อ ดีจังเลย เธอเป็น hunter ใช่ไหมอ่ะ
Might you know of a safe place?
รู้ที่ปลอดภัย ไหม
The night is long and I've very little.
คืนนี้มันช่างยืนนานจังเลย ฉันไม่ค่อยมี
There must be Some nice place
ธูปเหลือแล้ว
to.
มีที่ไหนที่ฉันจะให้หนีไปไหม โอเค มานี่เลย
Oh, thank you, dear. Perhaps I'll see you there.
ขอบคุณนะจ๊ะ เจอกันที่นั่นละกัน เฮ้ย มัน เหมือนบอกใบ้นะว่า
Oh, thank you, dear.
พวก
Perhaps I'll see you there.
บีสเนี่ย หรือพวกสัตว์ร้ายเนี่ย มันจะแพ้ธูปนะ เนี่ย ธูป มันเรียกอินเซน นะ แปลว่า คือมันปิดประตู ไม่ให้ใครเข้ามาแล้วก็จุดธูป
You? You're not from around here, are you?
ไม่ได้อยู่แถวนี้ใช่ไหม
What, an outsider who's come to join the hunt? What a pathetic idea.
คนนอกมาร่วมการล่าใช่ไหม เป็นความคิดที่แย่จริง เลย
You think I'm a beast?
คิดว่าฉันเป็นสัตว์ร้ายหรือไง ฉันคิดว่าแกเ
Get out of my castle!
ป็นสัตว์ร้ายมากกว่า
Ah, enough of you.
พอกันทีเรื่องแก ที่เรื่องนี้ตลกหรือไง
So be gone with you.
ไปแล้ว
I'll have nothing to do with your beast hunts.
ฉันไม่อยากมีเรื่องกับ
What's this two nonsense you're peddling?
คนที่ล่า อะไรอีกเนี่ยฮะ
Told that wench about some shelter. Well, she's a damn fool to trust
ได้ยินว่าไปบอกไอ้ผู้หญิงคนนั้นว่าไปหลบที่ไหนเหรอ
Her sort's probably just fixing to feed some of your coin.
รู้ไหมว่าเดี๋ยวมันจะขโมยตังแกน่ะ ไปบอกที่อยู่มันน่ะ
All right. What crafty lies does the outsider have today?
เป็นยังไงที่ข้างนอกเนี่ย
You think I'm an easy mark?
มัน คนข้างนอกเนี่ยมันเฉลียวฉลาดนะ
Best shot.
โอเค บอกมาเถอะ ฉันจะให้แกบอกนี่ เราต้องบอกตรงข้ามนะ มันจะไปอีกที่หนึ่ง
Yeah, sorry. Too sharp for that bollocks. I know a superstition when I hear one.
ฉันไม่เชื่อแกหรอก
Outsiders.
ฉันมีความคิดของฉันเองอยู่ แกคนนอกอ่ะ ง่ายที่จะเดา
What? Still preying on folks with your book of lies?
ยังไงยังหลอกล่อหาคนอยู่เหรอ
Tell me about your little safe place.
บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าแกจะไปที่ไหน ไปที่นี่แหละ
Yeah, sorry. Too sharp for that bollocks. I know a superstition when I hear one. Outsiders. Even their lies are predictable.
อ่ะ แล้วยังไงอ่ะ งง ก็บอกให้เราไป ให้บอกฝั่งตรงข้ามไม่ใช่เหรอ งง ทำไมยังไม่ได้ ก็บอกที่อยู่ไปแล้วอ่ะ ทำไมมันถึงไม่ยอมมาอยู่ โอเค ก็เรื่องของมันละนะ เราไปป่าต่อดีกว่า หวังว่ามันจะไม่ตื่น เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ มันมีไอตัวหมักเมื่อยอ่ะหมักเมื่อย หมักเมื่อยมันโผล่มา หมักมุ้ย หมักมุ้ย ไอตัวกินหัว ไปไกลเลย หมักมุ้ยเอ้ย ได้ทวีนสโตน ตัวอะไร นี่ล่ะ นี่ล่ะ เอาบักตีเลย เหรียญส่องแสง อ้าว เพื่อนฝูง Templar Gemstone Antidote อันไหนอันใหม่ Poison เหรอ นี่ไงอันใหม่ เลเวล7โอ้เจ๋งเลย
Oh, good to see you safe.
โอ้ ยดีใจที่เห็นว่าปลอดภัย นะ
Let's think up something to discuss.
เล่นหาอะไรปรึกษากันดีกว่า
Tell me piques your interest.
บอกสิว่าปรึกษาหาอะไร ไม่ดีกว่านะ สนใจเรื่องอะไร
Ah, there's something I want to tell you.
ถามเรื่องเรื่องแล้วกัน ฉันไม่เล่นจะ บอก
From the eminent Master Logarius.
ความรู้จากท่านมาสเตอร์ลากเรส
A scholar betrayed his fellows at Byrgenwerth
พ
and brought forbidden blood back with him to Cainhurst Castle.
วกมีความรู้ว่ามันปรึกษาไอ้มันทรยศ
It was there that the first of the inhuman Vile Bloods was born. The Vile Bloods are fiendish creatures who threaten the purity of the church's blood healing.
เกิด จากการที่คนที่ไม่ใช่ คนเนี่ยเกิดมา
The ruler of the Vile Bloods is still alive today. And so, to honor my master's wishes, I search for the path to Cainhurst Castle.
บอกว่า หัวหน้าที่ เป็นเลือด สกปรกเนี่ยหรือเลือดที่เป็นจาก โบราณเนี่ยจากสมัยโบราณเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะ แล้วก็ Alfred เนี่ยตามหาอยู่เขาบอกว่ายังมีหัวหน้าของ เผ่าที่เป็นเลือดที่ไม่ใช่เมื่อคนปกติเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
As you know, the Healing Church is the fountainhead of blood healing.
ทาง โบสถ์แห่งรักษาเนี่ยสามารถที่จะ
I'm a simple hunter, quite unfamiliar with the ins and outs of the institution, but I have heard that the holy medium of blood healing is venerated in the main cathedral, and that councillors of the old church reside in the high stratum of the cathedral ward.
รักษา เลือดได้
If you seek blood healing, and the church is willing, you should pay them a visit.
ถ้าเราสนใจที่จะรักษาเนี่ยควรจะไปหาที่ Healing Church แต่เราไปมาแล้วนะ ก็โดนยึดเรียบร้อยนะ ที่เป็นหอคอยขึ้นไปนะน่าจะเป็น Healing Church นะ ใช่ ก็โดนยึดไปเรียบร้อยแล้วที่เราโดดลงไปตายบ่อยๆอ่ะ แล้วก็ไบเกิลวอร์ดก็จะเป็นพวก กลุ่มนักศึกษาเลือด
Byrgenwerth is an old place of learning,
เป็นที่หลักศึกษา
and the Tomb of the Gods, carved out below Yharnam, should be familiar to every reader.
เป็น สุสานของ พระเจ้า
Well, once a group of young Byrgenwerth scholars discovered a holy medium deep within the tomb.
แล้วก็เพื่อ ผู้ศึกษาเนี่ยได้ไป
This led to the founding of the Healing Church and the establishment of blood healing.
ศึกษาเพียง ใน สุสานเนี่ย
In this sense,
แล้วก็เริ่มการศึกษา
city in Yharnam can be traced back to Byrgenwerth.
ในการ รักษาด้วยเลือด
But today, the college lies deep within a tangled wood, abandoned and
แต่ตอนเนี้ยมหาลัยได้ถูกทิ้ง
And furthermore, the Healing Church has declared Byrgenwerth
แล้วก็ ถูกลืมไปเลย
forbidden ground. It's unclear how many of its scholars remain alive.
แล้วก็ เป็นที่ไม่ให้ไป แล้วก็ไม่รู้ว่ามีใครเหลืออยู่ ชีวิตบ้าง
Know the password that allows passage through the gate.
แต่มีคนที่รู้ password น้อยที่จะเข้าไปถึงตรงนั้นได้
I bid you farewell. It has been a pleasure. May the good blood guide your way.
ขอให้โชคดีในการเดินทาง อะไรแล้ว password อยู่ไหนอะ มี password ให้ไหมอะ กลัว เอากระดิ่งมากันกลัว
The password.
ขอ password หน่อย นี่ ความกลัว ของโลกเก่า ใครอะแล้วใครเป็นคนเฝ้าอะ ไม่มีนี่ ตายแล้วอะ ตายไปแล้วแล้วมันมารักษาได้ยังไง แล้วใครเป็นคนพูดกับเราอ่ะ ใครเป็นคนพูดกับเรา ไม่ เป็นอย่างไรดี อ้าว กำตกมาเลย เดี๋ยววิ่งขึ้นไปใหม่ก่อน เผื่อมีอะไร โอ้ โดดลงมาอย่างกับสไปเดอร์แมน โอเค ไม่มีอะไรนะ ไป ที่ไหนเนี่ย สั่นกระดิ่งได้หรือยัง มองไปทางไหนก็เจอแต่ต้นไม้ใบหญ้า อุ้ย สั่นกระดิ่งก่อนเลย กลัว ไปกับเพื่อนดูก่อน มีเจอของ ติ๊กบัตร เหวและของ ของและเหว ถ้าเราตายจะไปเกิดไหนเนี่ย ยังไม่เจอตะเกียงเลย อุ้ย คนเดินอยู่ แล้วตะเกียงเราอยู่ไหนแล้วนะ อุ้ย ทวินบัต ตะเกียงอยู่ไหนนี่ เดิน นี่แหละเดินไปนี้แหละ โอ้ย ตกใจ ปลาอะไรวะเนี่ย กระทืบด้วย กระทืบอะไรวะเนี่ย โอ้พี่ยักษ์ พี่ยักษ์ อย่าซ่านะ อเดป แมนแมน บลันแอคแท็ก 12% เลยเหรอ นี่ไงล่ะ ตะเกียงอยู่นู่น ฉันเห็นตะเกียงแล้ว เธอเห็นตะเกียงไหม ฮ่าฮ่า มา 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 เฮ้ย โอ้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  ตีแรงเลยนะ มาไม่ได้ มาทางนั้นไม่ได้ แอนตี้โดส เราจะอ้อมมาไงวะเนี่ย สงสัยเราเลเวลเยอะไป สวัสดีครับ จะล่านักฆ่าเหรอฮะ จะล่านักล่าเหรอฮะ ยาก บอกตรง ดูข้างบนก่อน มีใครอะไรยังไงไหม โห ตรงนี้เลยนี่นะ มา อ๋อ อ๋อ เรียบร้อย อานาโด สวัสดี เรามาช่วยท่านแล้ว สวัสดีครับท่านอานาโด อ้าว ไม่สนใจเรา ไป ไม่สนใจเราแล้วก็ไป บุลเลต บุลเลต อุ้ย กับดัก อุ้ย อ้าว โธ่ ท่านอานาโด ตายอนาถโดนกับดัก ต่อรอ เราลุยของเราต่อ เฮ้ย เรารู้แล้วว่ามีกับดัก <laughs> นะ ยังไง ชั่วร้ายไหม ชั่วร้ายไหม จะไปยังไงเนี่ย อันนี้มีกับดัก กับดักไปข้างใน สั่นก่อนไหม สั่นช่วยอีกดีกว่า กระโดดดีกว่ากระโดด ปึ๊บโอ้โห หลบสบายหลบสบาย หลบสบายเป็นไง แต่เสียงไม่สบายนะตัวต่อไปเนี่ย ใครเรียกเราไปแล้วเนี่ย เวละ ออสติน ออสตินอยู่ไหน โน่อยู่โน่น ออสตินรอด้วย ไป ตามออสติน ออสตินไปไหนเขาเนี่ยอยู่โน่น ไปไกลจัง ประตูบ้านใครเยอะแยะไปหมด ออสติน มี Thunder Blade ด้วย เยี่ยม โอ้ยระเบิด ทางไหนลงทางนี้เหรอ นี่มันซอมบี้นี่ ซอมบี้ของแมปหนึ่งนี่ ไปไหนกันละ โอ้ย โดนสองทีเลย ใครยิงวะเนี่ย โอ้โห เต็มหน้า ไม่เหลือ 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 ไม่เหล ก็ ยังไงดี จบแค่นี้ดีกว่านะ อย่าลืมไลค์และก็ Subscribe กันด้วยนะครับผม วันนี้ผม tarulamok ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ